เดือนนี้นะน่าจะเป็นอีกหนึ่งเดือนนะคะที่ทำให้หลายๆคนใจชื้นขึ้นมาบ้างรู้สึกดีขึ้นมาบ้างเพราะว่าเป็นเดือนที่ การเงินนะคะของหลายๆลัคนาราศีนั้นจะดีขึ้นนะ ก็โดย
ต่อให้ไม่ได้เป็นลูกดวงโดยตรงดูดวงกันเป็นการส่วนตัวนะคะ อดีตนักแสดงคนดังค่ะโยโกะ ทาคาโน่ก็ยังเสิร์ฟแฟนๆ Channel โยโกะ Planet เนี่ยด้วยคอนเทนต์พยากรณ์ประจำเดือนอยู่เสมอ ก็นับว่าเป็นอาชีพที่ทำมาร่วม 10 ปีนะคะแน่นอนว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงในอาชีพนี้อยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะยุคนี้ที่คนรุ่นใหม่สนใจเรื่องมูเรื่องคำทำนายค่ะ ซึ่งเธอมองว่าส่วนหนึ่งเป็นภาพสะท้อนสังคมได้อยู่เหมือนกันแต่ที่ห่วงมากที่สุดในตอนนี้คือหมอดู AI ค่ะ ซึ่งผู้ใช้เขาต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวอย่างละเอียดเลย แม่นหรือไม่ไม่ใช่ประเด็นนะคะ สิ่งสำคัญคือความปลอดภัยในการใช้โซเชียลมีเดียนั่นแหละค่ะ
มองยังไงบ้างจริงๆเนี่ยหมอดูมันก็เยอะเยอะมาทุกสมัยแหละเอาจริงๆก็แล้วยิ่งสมัยเนี้ยพอเข้ายากหมากแพงพอทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่นอนทุกคนเลยอยากจะรู้ดวงแต่ว่าพี่จะเตือนนิดนึงนะคะอันเนี้ยว่าถ้าดูใน AI ที่ไม่ใช่คนเนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าข้อมูลเราก็รั่วนะ แต่ถ้าเกิดดูเป็น หมอดูที่เขาแบบ ดูอย่างเงี้ยก็จะแบบเราตายไปมันก็ไปกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเลือกดูนิดนึงแล้วกันเอาที่ไว้ใจได้จริงๆแล้วก็เชื่อถือได้จริงๆก็แล้วกัน ถูกค่ะมันเป็นข้อมูลส่วนตัวเขาก็จำไง เขาก็จำว่าเราถามอะไรบ้างถูกไหมคะมันก็ ถ้าใครอยากจะ ได้รับคำตอบที่ถูกใจ ก็อาจจะดูได้แต่ถ้าเกิดว่าคำตอบที่ถูกใจอย่างเดียวมันไม่ได้ไงของแบบเนี้ยมันต้องดูฤกษ์ยามมันต้องอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆแล้วมันรายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะ
อีกอย่างที่หมอดูคนดังอยากฝากไว้นะคะคือใครที่คิดจะมาสายนี้ก็อยากให้อยู่ในศีลในธรรมไม่ใช้ศาสตร์พยากรณ์ไปหลอกใคร ต้องซื่อสัตย์ในอาชีพและครูอาจารย์ด้วยค่ะ